ครับเทคที่ซ่องนะครับ พี่เจี๊ยบพอพื้บ้างนี่
นี่หัวแดง
อาการนี่คือไม่ต้องบอกเลยว่าของขออย่างแรง
ตายแล้ว ครับ
ก็ก็นี่พี่เจี๊ยบเอาแหลไอ้หวานแดงใส่ไปเท่าไหร่นี่
ก็ประมาณ ไม่ถึงโลเท่าโลรบคนเต็มทีเลยว่าตายก็ตายเลยจังมัน
มัน อ่าอ่าถึงก็นี่ฉีดมากี่รอบแล้ว
ประมาณสามสี่ดอก
สามสี่รอบ แล้วใบตอนนี้มันไม่แห้งแล้วนะ
หัวแดงหมดเลยนะหัวแดงใบไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
อ๋อจริงๆก็จะโบดแล้วแหละ
นี่ล่างเห็น
<laughs> มันแต่แล้ว
แต่ยอดแล้ว
เออ เอาละจานี่ไปเดี๋ยวดูหยอที่พุงพุงนี่คือพูดยังไงว่าให้มันมีครัวก่อน
ครับ
ซึ่งพอมีครัวปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันไปอย่างไว แล้วหลาตอนนี้ชัยแหลดึงหลานะ
ครับ
เพราะว่าต้นเนี้ยหลามันมันจะไม่ยาว คือทรงผม
ใช่แล้วมาวันอีกทีนะ
ว่านล้อมหนอเพื่อดึงหลา
ครับรอบเนาะ
ครับล้อมหนอเพื่อดึงหลา
นี่อาจารย์นี่มันตอนนี้
ครับ
ใส่ไปนี่อยู่เว็บนี้ส่งนี้
หลาไม่เดิน
ด่าไม่ได้
มาจะหลาไม่เดินทางเพซึ่งเราเข้าใจว่าอึ้งดินเราบางที่ใช้อินทรีย์บำรุงมาดีแต่อย่าลืมนะว่าเราใช้มากี่ชัวคนแล้ว คือคืออินทรีย์ไม่คาดเคมีไม่คาดแต่ที่คาดก็คือไอไอตัวแหลที่ผมแรงนี่แหละ นี่นี่มาแล้วแต่ว่าเราจำเป็นต้องแต่งเพราะว่าประธานประธานเนี่ยต้องมีหนึ่งเดียวพอไม่นั้นปันนีมันแย้งกันซึ่งมันกลายเป็นไม่สวยแต่ว่าถ้าเราแต่งแล้วเราเอายอดยอดเดียวที่ใจให้มันส่งกันนะ เดียวขึ้นต่อที่เป็นเป็นเม็ดอะ
นี่ผมกล่าวว่าที่ตัดนี้เลยให้มันแต่แหน่งไม่ให้ช่วย
ไม่ต้องนี่ก็สวยแล้วเอาแต่อย่าให้วายเยอะบันนี้เอาอ๋อหมดอะไรไม่สำคัญเอาอ๋อหมด
ฮะ
ให้มันส่งให้มันอย่าอย่าซับซ้อนตอนนี้มันมันไม่รู้จะเอากิ่งไหนกันเข้าใจไหม
ไอ้ไรนี่นี่ช่วยหมาก็ไม่พื้ใช่ไหมไม่มีผลเลย
ไม่เออไม่ไม่ไม่มี
ถ้าหมาขึ้น
มีดินเป็นด่างครับ
อ๋อ
ดินเป็นด่างซึ่งมันจะเรื่อง
ดังก็ไม่เป็นไรนะ
กินอาหารไม่ได้
มันต้นทานต้นเล็กๆกว่านี้
ก็
ประมาณ
ก็ตอนนี้คือคือจานี้ไปเนี่ยที่ที่ที่เห็นใบมาพันนี้แล้วเนี่ยมันจงใช้แหลบัวเคมีแล้ว
อะไรที่ว่าพอดีก็มัน นี่ใช่ไหม
ครับอ่าเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเลยก็ได้ตัวหน้าส่งกัน ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดของอะไรก็ได้แหละบัวกับแหลแค่นั้นเองไส้เท้าเดิม
ถ้าว่าแหล่หล่นๆนี่ทำได้พอดีกับต้นนี้
ต้นนี้อยู่ประมาณครึ่งโล
ครึ่งโล
ครับ ซึ่งมัน มัน แหมเสียดายมีมีเคยเคยเอาเนื้อลงมากินมั้งไหม รู้แก่ๆยังนะ ลองเก็บไว้สักหลูแล้วจะรู้ว่าเรียนที่ร้อยที่สุดพันพื้
มันไม่เคยห้านเลยยากเข้มยาก
ไม่ของผมไม่ตกห่าง ผมฉีดเข้าไปเนี่ยมันคือจริงๆแล้วผืนมันสามารถดีท็อกขับสารพิษโดยได้ด้วยตัวมันเอง แต่เนื่องจากว่าวันนี้เราไปทำให้มันดีท็อกไม่ได้ แต่ยาผมมันจะทำให้เขาดีท็อกได้ไม่มีปัญหายาเอาอะ กินได้เลยแล้วร้อยนี่ น้ำเคี่ยว น้ำซุยนะครับ ต้นเหล็กต้นใหญ่โอเค ผ่าน ถึงตอนแหลที่พี่เจี๊ยบเอามามันมีปัญหาเลยเหรอ เอ่อไปเพิ่มไล่ถึงภูมันแตน
ผมใส่ไอ้ตัวอาหารเข้าไปอีเลย
อาหารในในตัวชีสนะ
ตัวออก ไอ้ออกาดี
โอโอกาดี
ครับ
ก็เรียบร้อย
นั่นเลย
ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่ม <laughs> เอาวะเรียนรู้ทุกอย่างมันต้องมีประสบการณ์นะ
ครับครับ
ถึงต้นนู้นเคยวายเต็มทีกี่โลนะ
ต้นนั้นก็เป็นประมาณร้อยยี่สิบ
นั่นเฉือเฉือผมหน้าเดี๋ยวถ้าเก็บหลุนนี้ผมให้ไหวถึงสองร้อยได้เลย
ตอนนั้นนะ
ใช่ครับสองร้อยสองร้อยห้าสิบก็ไหวได้
เดี๋ยวเที่ยวก็บนที่ว่ารู้รู้เดียวห่างๆเลย
มัน นั่น
บังบังพี่
ก็นั่นนะบอกว่าไหวน้อยไม่ได้ถ้าไหวน้อยเย่หมด ต้องไหวเยอะ